เหมือนมี น้ำพรมมาให้จากด้านบนนะคะ มาหลายครั้งแล้วจำได้ว่าตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของสวนเขา ซึ่งว่าตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้ อะไรที่อยู่ใกล้ๆอ่ะบางทีเราไม่ได้รูป ที่มันเต็มแบบสมบูรณ์ ใหญ่ค่ะชอบวัดขนาดเนี่ยค่ะ ให้เห็นว่า ดอกเขาใหญ่ ขนาดไหน ชื่อดอกว่า Triple A Triple แปลว่าสามหรือเปล่า หัวพันธุ์ที่เขาลงไปปลูกเนี่ยก็คงมีเป็นเป็นล้านเลยมั้งคะอย่างที่สวน The Tulip Barn ที่เมืองฮิโรโคม ที่เป็น เอ่อ ทิวลิป เป็นแถว ต่อต่อต่อกันที่อย่างเป็นเขาเรียกว่าสายรุ้งอะค่ะอันนั้นห้าแสนดอก ที่ชอบก็คือว่าความเขียวของ ต้นไม้เนี่ยค่ะเป็นสีเขียวแห่งฤดูใบไม้ผลิ ก็คือเป็นสีเขียวอ่อนๆเราโชคดีกันนะคะ ที่ว่าได้ชมของสวยๆงามๆข้างในนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหลายๆอาคารซึ่งว่ามีการจัด นิทรรศการดอกไม้ หลากหลาย ไม่เพียงแต่เฉพาะของทิวลิป เพิ่งเข้ามาค่ะก็จะมีของนาร์ซิสเซนเยอะเลยมีกี่ประเภท อะไรยังไงบ้างดอกสีอะไร ก็ นำมารวมเป็นกลุ่มเป็นประเภทกัน ถ้าถามว่า อยากจะเที่ยวให้ทั่วเดินให้ทุกมุมทุกซอยใน Keukenhof เนี่ย คิดว่าน่าจะใช้เวลาสองวัน วันหนึ่งก็ยังคงไม่หมดนะคะเพราะถ้าเราเดินชมดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะใช้เวลาแล้วถ่ายรูปอีกด้วยใช้เวลา ถ้าทำคลิปอีก ยิ่ง <laughs> มากไปกว่านั้น มาชมดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับดอกไม้เลย ก็เป็นเพราะว่าโดยนิสัยส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็นานมาแล้วค่ะ จากที่ได้ยินจากคำสอน หรือคำกล่าวที่ว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ได้ข้อคิดจากสิ่งนั้นๆ ซึ่งเราเองก็ว่าอืมมันก็จริงนะ คือว่าแทนที่ที่จะมาเดินดูดอกไม้เฉยๆเนี่ย เราก็ดู เอ่อดอกไม้แต่ละประเภทแต่ละดอกแต่ละที่ มีลักษณะเหมือนต่างกันอย่างไรพร้อมกับ เอ่อคิดได้ว่าโอ้เหตุปัจจัยหรือที่มาที่ว่าสิ่งนั้นๆประเภทนั้นเขาเป็นแบบนี้น่าจะมีเหตุผลที่สนับสนุนนั้นๆ เป็นการที่ไม่เสียเวลาเปล่าในการไปณที่นั้นหรือว่าได้ทำสิ่งนั้นๆหรือว่าเป็นการที่เรียนรู้จากชีวิตของคนอื่นซึ่งเราได้ไปสัมผัสชมสวน The Tulip Barn เหมือนกันที่เมืองฮิโรโคม ซึ่งเกี่ยวกับ การถ่ายรูป ยิ่งที่เอ่อ The Tulip Barn นั้นได้เห็นชัดเจนเลยเพราะเขาจะตั้ง อะไรให้เราไว้สักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเราอยากที่จะไปถ่ายรูปกับสิ่งนั้นอะอย่างเช่น รูปหัวใจค่ะ ก็มีคู่รักหลายคู่ ยืนเรียงแถวกันเลยนะคะ อยากถ่ายรูป เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องเข้าคิวกัน แต่บางทีแล้วเนี่ยเรากำลังถ่ายอยู่แล้วก็มีคนเดินเข้ามา แล้วก็มายืนใกล้ๆหรือว่าอยู่ในกล้องเราด้วยอะไรอย่างนี้หรือว่าส่งสายตามาในลักษณะว่า เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็มีความ รู้สึกสังเกตใจตัวเองว่ามันตุ้มๆต่ำๆตุ้มๆต่ำๆแล้วเกิด เอ่อร้อนๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่านั่นคือเรามีใจที่ขุ่นมัวและตอนนั้นในเมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้ว เราฝึกใจฝึกนิสัยฝึกสันดานของเรานะคะ เพราะว่าสวนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะใช่ไหมคะคนอื่นเขาก็อยากมาเที่ยวชมดอกไม้เหมือนกับเรา เขาก็อยากที่จะถ่ายรูป ตรงนั้นเหมือนกันซึ่งว่าเขาเดินมาเจอแล้วเออมันสวยดี เรายืนอยู่แล้ว นะคะ แล้วเราจะทำยังไง ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าสงบแล้วเราก็ยังคงเพลิดเพลินไปได้อยู่โดยที่ถูกกระทบ แต่เราไม่ปล่อยให้มันกระทบ ไปมากกว่านั้นนะเราก็เฝ้า สังเกต ในความรู้สึกของเรา โอ้โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรแบ่งๆกันชม เดี๋ยวฉันถ่ายเสร็จคุณก็ถ่ายหรือไม่งั้นเราเลี่ยงไปมุมอื่นได้เราก็กลับมาใหม่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็คิดด้วยว่าบางทีโอ้มุมอื่นนะมันอาจจะสวยกว่ามุมนี้ก็ได้นะและบ่อยครั้งเลยนะที่มันเป็นทูสีหรือว่าเรายืนอยู่เราก็ถ่ายรูปก็ยิ้มไม่ได้ละเพราะว่ามีคนยืนจ้องมองโกรธๆหรืออะไรอย่างนั้น นั่นแหละค่ะต้องฝึกใจ และที่สำคัญที่เราคิดก็คือ เรามาเราอยากมีความสุขใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าไปหยิบเอา เอ่อความขุ่นข้องหมองใจอะไรที่ว่าคนอื่นบางทีเขาก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะ ถ้าเราก็อย่าไปถือสาหาความ นั่นก็คือฝึกใจนี่แหละค่ะขาวกับแดง สวยนะ คงบังเอิญนะคะ ใส่ชุดนี้มา ขาวกระแดง แล้วมาเจอดอกไม้ที่ในโทนเดียวกันแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยว้าวว้าว